สวัสดีค่ะนักศึกษาภาคทวิภาคีทุกคนนะคะ ก็อาจารย์อายนะคะในรายวิชาภาษีอากรนะคะเนาะวันนี้อาจารย์ก็จะมาบอกในส่วนของแนวข้อสอบนะคะที่เราจะสอบกันนะคะ ซึ่งแนวข้อสอบของเรานะคะที่เราจะสอบก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตอน 1 โบนัสนะคะ ตอนที่ 1 ก็จะเป็นกากบาทในส่วนของกากบาทเนาะกากบาทก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการ ตั้งแต่บุคคลธรรมดานะคะ จนถึงการหักหน้าที่จ่ายนะคะ ส่วนตอนที่2นะคะก็จะเป็นการแสดงวิธีทำในส่วนของเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราเพิ่งเรียนจบไปเนาะส่วนในตอนที่3นะคะก็จะเป็นการให้นักศึกษาเนี่ยจับคู่นะคะเนาะคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ ไม่ยากนะคะคำศัพท์ก็จะอยู่ในหนังสือทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง ตอนสุดท้ายก็จะเป็นโบนัสเนาะซึ่งโบนัสเนี่ยก็จะเป็นการตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะเนาะซึ่งนักศึกษาสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะของเนื้อหาเนาะในหนังสือนะคะ หรือว่าในคลิปวิดีโอที่ได้อัดไปให้เนาะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ก็หวังว่านักศึกษาทุกคนจะตั้งใจสอบแล้วก็ทำข้อสอบให้ได้นะคะ ส่วน คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวครูจะเอาไปแนบไว้กับ Google Classroom เนาะในรายวิชาภาษีอากรก็เข้าไปดูในส่วนของตรงนั้นได้นะคะสำหรับ แนวข้อสอบก็จะมีประมาณนี้ ขอให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจสอบแล้วก็ทำข้อสอบให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย